มานาพี่น้องมานา หาเห็ดหลุมปลาพอได้ปลา ป่นเช้าป่นแลง กินเช้ากินแลงต้มเช้าต้มแลงอ่อมเช้าอ่อมแลงก็ว่ากันไป แล้วแต่หมาน อืมเบิ่งกันจะได้เห็ดหลุมบ่มัน เขาจะมันงามคักงามแน่ฮู้ งามโพดงามเหลือ นะ กำลังถอดห่วงงามๆเอ้ย พู้นน่ะเสียงปลาบ่อน เดี๋ยวเจอกันในหลุมแน่นอน มันก็ละเขาพุ่นน่ะโอ้ย โอ้ยมันงามมันงามนี่ โอ้ย พุ่นน่ะโอ้ย เอ้ยมันงามมันงามแน่โอ้ยเขา โอ้ยป่านี่ละหลุมหนึ่งมัน เดี๋ยวโทษโอ้ยมันคักมันเนี่ย โอ้ยเป็นห่วงเลยบัดนี้ โอ้ยพุ่นน่ะ หอยโซเล่ก็มีโอ้ แน่นอนแน่นอน เอ้ย มีคนมาใส่เบ็ดบ่แถวนี้ คือบ่ให้เขาใส่บ่ เจ้าของคือบ่ใส่เองใส่เอาปลาค่อใหญ่
ในบ้าน แล้วก็ใส่ใส่ยังบ่ บ่เก่ง
เอาหยังมันคือจะนี่เสียงปลาบ่อนเนาะ โอ้ย โอ้ยน้ำไหลแหม อ๋อใส่ใส่กุ้งเด้ โอ้ย เออ น้ำไหลมาพี่ อืมละหลุมหนึ่ง นั่นหลุมหนึ่ง
เจ้าว่าอยู่
อืม หลุมปลาแน่นอนละบาด บรรยากาศทุ่งนาอู้ย อืม เบิ่งหน่อไม้มึงเด้ อุ้ยแต่ว่าปลาบ่มี ว่าผมตามผมตามอยู่ หาหน่อไม้หาหน่อไม้เอ้อ เหลือพอนอบ่เนาะบ่ได้มาเบิ่งดนล่ะ บ่เหลือเว้ย ไงเป็นไม้ไผ่เบิดล่ะ พุ่นน่ะ อืม อุ้ย ออกหน่อบักใหญ่หนึ่ง ก็ล่ะ กินได้เลย อืม อ้อ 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 อืมเสียงปลาบอน เอาไปเห็ดหลุม
โอ้ยก็ว่านั่นนี่ มุมน่ะเอามายามมื้อเช้า
เอาเวลาเห็ดหลุมปลาแล้วเอาปลาไปกินแรง อืมยังมาเสียงบ่อนตามเลย แถวนี้ละ นี่ อันนี้ก็ใส่ หอยเชอรี่หอย มันปลาคอเขาแล้ววะ ตามซะเลยเว้ย ตามเอ้ยบังหอยเต็มเลยน้องเอ้ย แล้วก็มาขังใส่บังหอยก็ได้ นี่นะนี่นะหลุมปลาเนี่ยนะ นี่ละ เหมาะเลย มุมๆนี่ละ ปลามา สนามไปเลย เอ้า หลุมเก่าหรือเปล่าวะเนี่ย จ้องไว้เป็นโผงเลย งานแถววะ หลุมเก่าหลุมเก่า เอาง่ายง่าย เจอหลุมเก่าวะ ตัวลงไปเป็นโผงเลย อ่า แน่นอนดีวะ ปานบืนมา เสียงปลาบอลตามลงมา นี่ อือ ปั่นในบ้านนะ รอรอรอปั่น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  ปั่นก็เฮ็ดเตาถ่าน เดี๋ยวปานสิบืนเข้ามาเอง กอปานสิบืนเข้ามามันหอมกี่ต้มครับ เขาต้องเอาน้ำลูบ ให้เป็นทางนะ น้ำลูบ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  คือปั่นเตาถ่าน ลูบลูบลูบ เป็นให้เป็นทางน้อยๆ น้ำลูบลูบลูบ อ่า เดี๋ยวสิเหลือปานจัดการนี่ แล้วก็เอาหญ้ามาปก อืม เฮ็ดหลุมมันเอาหญ้ามาปกบัดนี้ เดี๋ยวไปหางาใหม่มาปกกันครับ นี่ว่านี่แนว อันนี้ปกไว้ให้มันแบบ มิดชิดมิดชิดเป็นแบบธรรมชาติธรรมชาติ ปลาเขาสิเข้าไว มื้อเช้าได้ผลแน่นอน เฮ็ดหลายๆหลุมครับ กะว่าหลุมละโต นี่นั่น เหลือเดี๋ยวปลามันดุดลงเอง เรียบร้อย อู้น้ำไหล หายามจันทร์กัน เพื่อได้บักหอยไปก้อยแลง ยำจันยำจันเพื่อได้บักหอยไปก้อยแลง หอยนาบ่ได้ใส่ยา นั่นน่ะอุ้ยพ่อเขาแล้วสอง อ่าได้เรียบร้อยแล้ว เอาจันทร์สดๆเลย ปลาคอปลาคอปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่ สามตัว ปลาคอใหญ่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  เขากำลังห่วงงามๆอุ้ย ส่วนมากตัวนี้งามเกินไปจนล้มอุ้ย ตัวงามไรก็ล้ม เอาเขาเจ้า อืม เบิ่งกบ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  เอาสิได้ป่นแล้วไป เอาลือพุ่นน่ะ อืม ใส่สิได้ป่นแล้วตัวน่ะ เอาหือ เออพุ่นน่ะ โอ้ อุ้ยปลาทับทิมมาเป็นฝูงเลยบัดนี้ บ่อน้อยๆแต่ว่าเลี้ยงหลายๆ เออ อือ อือ โอ้ยมาเบิ่งปลาย่างปลาหลุม พุ่นน่ะอู้ย่างจนไหม้ละ อู้ยมันคักมันแน่
มันก็หูเนาะป้า
ก็สุกแล้วปานนี้
มันก็หูคน เราก็อยู่คนเดียวเต็มเลยเด้ ง่อยไหม
เลยปลาหลุมบัดนี้โอ้ยได้ทนกินปลาหลุมก็เลย
เต็มสางเลย
ดูแล้วมาที่ละ
โอ้ยปลาเข็งเผาเด้อบัดนี้ปลาเข้าหลุม ปลาลงหลุมมา เริ่มเด้อปลาลงหลุม
มีดอกเฮ็ดเบิ่งมันสิจอบ
อืม ครับ
ไปไปเฮ็ดหลุมที่ล่ะ
เข้าแน่นอนหลุมอ่ะบ่ต้องห่วง ว่าแต่มีหลุมให้มันน่ะมันเข้าแน่นอน
มันปลาคอบอ
น้องได้ก็เข้าเบิด
มันเข่าอยู่แต่มันมีป้ามันมีป้าเนี่ยแหล้วสำคัญ
อืม ย่างมานี่เสียงบ่อนตามๆอยู่ เห็นเลยมุมอ่ะ
กูนอนอยู่นี่กูว่าถ้าได้เห็นได้ยินเสียงปลาบอนเลย
ย่างไปฟังเบิ่ง
ตัวไรสดบ่ดิ
บ่เลยไผสิไปไลฟ์สด
นี่ใครอัน
หมดยุคไลฟ์สดล่ะ
ไข่ปลาไข่มันจังเด็ด
อื้อ มันใครพูดใครรู้ กินไข่ไปตัวหนึ่งศูนย์พันแท้
เบิดออก ขึ้นมาไหม
บ่ได้ขยายพันธุ์เองหรอกวะ มีแต่ไปซื้อมา
อืมพี่จ๊อก
นั่นเด้ตาย
อืม
นั่นน่ะไปเอาอีกไป
โอ้แซ่บๆแซ่บๆเออๆโอ้ฮ้อนๆๆๆๆๆ ฮ้อนคักฮ้อนแน่ อืมแซ่บๆ อืมไข่
ไปยังเดี๋ยวนี้
โอ้ย
ไปใส่ก็ต้องรายงานบ่
โอ้ย
อืม โอเคตัวเดียวแล้วนะ
โอ้ย
มาล่า
หมด กินน้ำเหี่ยวแห้งก่อนไปเฮ็ดหลุมปลา เอ๊ะเอ๊ะ โอ้ ฮ้อนแรงดีว่ะ
หอมตัวน้อยสุกใหม่ๆ
ฮ้อนด้นนะ โอ้ย ตัวนั้นอ้วนปานนา ปลาเข็งนาแต่ว่าอยู่ในกระสังนะ ปลาเข็งอยู่นาเลี้ยงในกระสัง อืม
เอ๊ะกัดดู
โอ้ยไข่ปลาเข็ง โอ้ย ข้าวเหนียวร้อนๆมึงเด้
โอ้ย
มันสิคักสิแน่ โอ้ย
มึงกินระเบิดแต่อีก
ยกแล้ว
มึงยกต้นไหน กูเลี้ยงให้มึงเลยบ่
อืม
บ่แม่นดอก
กินแล้ว